สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ น้องเดียวจังจากช่อง Rann Channel วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวของเล่นที่แปลงร่างของริวโซโกครับผม เป็นของเล่นที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับผม วันนี้จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับผม เรามาดูกันตัวของของเล่นหลักเลยฮะ นี่เลย มันชื่อว่า MOSA Changer ลองฟังเสียงภาษาญี่ปุ่นดูนะฮะ อันนี้เป็นปุ่มเปิดฮะ เลื่อน ได้ยินใช่ไหมครับ อีกทีนะฮะ นี่ครับ MOSA Changer แล้วก็จะมีโซ โซเอาจริงๆมันเป็นของสีทองนะฮะ แต่ว่า อ่า ไอตัวเนี้ยฮะ มันเป็นของสีฟ้า พอดีของสีทองมันไม่ได้แถมมากับไอตัวเซ็ตตัวนี้ พอดีมันเป็นของมือสองฮะ อ่า ผมก็เลยต้องใช้โซสีฟ้าแทนเพื่อที่จะให้มันกลมกลืนเข้ากับสีของ MOSA Changer หน่อยอะ เดี๋ยวผมจะแปะรูปของโซสีทองให้นะครับผม อ่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซตอนที่เปลี่ยนโหมด อ่า เป็น Armor โซชึก อันนี้ก็ต้องใช้เป็นโซเปียะๆเหมือนกันฮะ เดี๋ยวผมจะแปะรูปไปให้เหมือนกัน เนื่องจากเขาไม่ได้แถมมาอีกแล้ว ตามนั้นนะครับ เอาล่ะ เรามาดูกันที่ลูกเล่นของตัวนี้ก่อนครับ เมื่อกี้ได้ฟังเสียงตอนเปิดไปแล้วนะครับ เอาล่ะ ถ้างั้นต่อไป ฟังเสียงปืนกันครับ เนาะเสียงก็เหมือนแกตลิงนะฮะ ตรงนี้มันเป็นแกตลิง ผมชอบตรงที่มันมีสีทองข้างล่างเนี่ยนะฮะ อ๋อ รูปแบบ รูปแบบเขาเอามาจาก อ่า โมซาเร็กซ์ครับผม โมซาเร็กซ์แน่อะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือนเป็นครีบเขานี่เลย ข้างล่างเปิดมามันก็เด้งขึ้นมาแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่ามันต้องทำเด้งขึ้นมาตอนไหน อ่า เนี่ย แกตลิง ตุ๊ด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  เอาละนะครับ มาดูลูกเล่นพิเศษของกันนะครับ อ่ะ ลูกเล่นของมันก็คือให้ชักตรงนี้นะฮะ มันชักได้ ผมจะลองชักสามทีนะครับ แล้วกดไกปืนครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ สามทีเห็นไหมครับ อ่า แล้วมันจะมีเสียงพิเศษอยู่ด้วยครับ ดูนะฮะ ได้ยินใช่ไหมครับอ๋อ ลืมบอกเลยครับ ไอตัวนี้นะฮะ MOSA Changer ของเรา มันจะมี limit การยิงเนี่ยฮะ มันจะมีอยู่แค่ สิบ ครั้งเท่านั้น สิบ bullet อะไรแบบเนี้ยฮะ อ่ะ โอเค เนี่ย ชอบมาก เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแกตลิงใช่ไหมฮะ ชัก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 แล้วก็ตึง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  ท่านผู้ชมลองฟังดูนะฮะว่าผมชักไปกี่ที แล้วมันจะออกมาสิบเท่านั้นครับ ฟังดูนะฮะ หนึ่งอ๋อเจ็ดพิเศษมาพอดี สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ผมชักไปยี่สิบครั้งนะครับ ฟังดูนะฮะ อ่า มันจะออกมาแค่สิบครั้งเท่านั้นนะครับ อ่า เอาล่ะ ได้เวลาแปลงร่าง จริงๆ คือต้องใช้โซ่ของสีทองนะฮะ แต่ขออนุญาตใช้สีฟ้านะฮะ พอดีเขาไม่ได้แถมมาให้ในเซ็ต ง่ายๆฮะ นี่เลย เห็นช่องตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า แล้วก็ กางโซ่มาเลยฮะ ตรงนี้ มันจะมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ นี่ เราก็คลิกมันออกมาแล้วมันก็จะกลายเป็น Night Mode เลย ดูอีกทีนะครับ เผื่อท่านผู้ชมอาจจะมองไม่ทัน แบบนี้นะครับ อ่า เนี่ย ดู ดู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 ไอ้ไม่ใช่ <laughs> กดตรงนี้ครับ จึ๊ก อ่า กลายเป็น Night Mode แล้ว ในหนังเขาจะทำกันเร็วๆฮะ แบบชึกนี่เลย แนวนอนไปแนวตั้ง จึ๊ก อ่า เอาละ เสียบเข้าไปเลยครับ เห็นช่องใส่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ เนี่ย ก็ใส่เข้าไปเลยครับ ชวีบเสียบ จึ๊ก ต้องเสียบเอียงๆหน่อยฮะ อ่า แล้วมันท่านผู้ชมได้ยินเสียงนะครับ อ่ะ ผมจะไปให้เร็วๆก่อนนะครับ ไปจนถึงสวมใส่โซเปียะๆเลย แต่ก็ใช้โซนอนหลับอยู่ดีแล้วฮะ <laughs> เดี๋ยวผมจะรีรันให้ดูแล้วก็อธิบายให้อย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เอาล่ะ ดูอีกทีครับ ชูเวฟ เสียบ หมุน แปลงร่างเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ ต่อไปจะเป็นการใช้โซ่เปียะๆครับผม โซ่นอนหลับฮะ เพิ่งซื้อมาใหม่เหมือนกัน เสียบ จุก เสียงเปลี่ยนนะครับ ชักครับ จริงๆถ้าตามในหนังหมอนี่จะเด้งขึ้นมาโดยอัตโนมัติครับ นี่เลย อันนี้คือรูปแบบตามในหนังนะ แล้วก็ ฟังดูนะฮะ โน่เจ๋งมากฮะ เอาล่ะ ตอนนี้มาดูอย่างละเอียดกันเลยครับ หมุน พับลงครับ อุ๊ย โอเค มาดูกันอย่างละเอียดอีกทีครับ จิ้ม จึก ให้มันขึ้นเคปบอยนะครับ แล้วก็หมุน หมุนตรงนี้ เห็นในตรงชุดเกราะตรงนี้ใช่ไหมฮะ เนี่ย ที่มันเหมือนปากข้างล่างเนี่ยฮะ หมุนขึ้นมาเลย ตืดตึง ผมชอบเสียงอันนี้นะฮะ มันเป็นเสียงแบบ โอ้ เพิ่มกำลังใจอะไรแบบนี้ฮะ แล้วก็ยิงครับ ยิงเข้าไปเลย ครับผม อันนี้เป็นวิธีการแปลงร่างนะฮะ อ่า เตรียมไปแล้วฮะ เอาล่ะ ทีนี้ลองมาฟังเสียงปืนของเขากันนะครับ เป็นแก๊สลิงของจริงฮะ อ้าวแล้ว อ้าว กระสุนหมดครับผม ทำไง ก็ชักครับ กระสุนเต็มแล้ว แล้วก็ยิง ผมชอบตรงนี้เลยฮะ มันกระสุนหมดได้ ยิง เนี่ยกระสุนหมดเสียงมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เอาละ เรามาเปลี่ยนโหมดเป็นชุดเกราะเปี้ยๆกัน เดี๋ยวผมก็แปะรูปให้อยู่ดีแล้วฮะ มันเป็นไง เอาละ เด้งออกครับ ตรงนี้เหมือนหางของโมซาเล็กซ์ฮะ แล้วก็ กด อ่า นี่คือเสียงดึงออกฮะ อ่า ถามว่ามันจะกลับไปแปลงร่างไหม No ฟังดูนะ เสียบ จึ๊กเข้าให้ เห็นไหมฮะ แล้วก็ชักสามทีครับ อ๋อ ขอโทษครับ สี่ทีฮะ เสียงมันเหมือนตะมุตะมุตะมุนะ <laughs> ตลกดีฮะ โชริวโซ แล้วก็ ผลักมันขึ้นมาฮะ ต้องใช้ฝั่งนี้เท่านั้นนะฮะ มันถึงจะ ผลักทั้งสองอันขึ้นมา อ่ะ ลองดูนะฮะ ว่าจริงหรือเปล่า สมมุติผมผลักฝั่งนี้ขึ้นมา อันเดียวฮะ เห็นใช่ไหมฮะ แบบนี้ จึ๊บ มันขึ้นอันเดียว อีกฝั่งไม่ขึ้น แต่ถ้าหากผมปัดอันนี้ ขึ้นพร้อมกันเลยทีเดียว แล้วมันก็ติดกันด้วยนะฮะ ดูดิ อ่ะดูข้างใน มันจะเป็นแบบนี้ฮะ เห็นตรงปุ่มตรงนี้ใช่ไหมฮะ มันเอาไว้ล็อกกับตรงนี้ มันไม่ได้แน่นมากฮะ ก็แค่ล็อกไว้เฉยๆ แค่นี้เอง แต่เสียงปืนมันจะเปลี่ยน เป็นเหมือนโซสาย มันเป็นสายฟ้าฮะ มันเป็นโซเปียะๆ คือถามว่าทำไมมันชื่อโซเปียะๆ คือเขาแปลมาจากญี่ปุ่นโดยตรง เพราะว่าในญี่ปุ่นน่าจะไม่ผิดเป็นบิริบิริโซฮะ มันแปลเป็นไทยก็ โซเปียะๆฮะ มันก็ชื่อตลกอยู่นะฮะ เอาแล้วนะครับ ยิง อันนี้คือกดค้างได้ครับ มันก็จะออกมาแบบไม่หยุดเลย แล้วพอผมชักทีหนึ่งฮะ เป็นเหมือนกันรวบรวมพลังแล้วก็ยิงตูม อะไรประมาณนั้นนะครับ อ่า โอเค การรีวิวของ MOSA Changer ตัวนี้ก็จบลงไปแล้วครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ ชอบคลิปนี้แล้วก็ อย่าลืม กด Subscribe ให้ช่อง Rann Channel ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเสร็จสิ้นแล้วแล้วก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย